ปุ๋ยเกล็ดนะคะ ลูกค้าใช้กับโดรนนะคิดยังไงเล่าให้ฟังเนาะอัตราต่อไร่เนี่ยสำคัญนะง่ายๆเลยค่ะ เช่นสูตร สามสิบห้า นะโตไวใบเขียวลูกค้าถุงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ สิบ ไร่เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปลูกค้า สาม สอง สิบหก เนาะกระตุ้นการแตกรากแตกใบแตกยอดแตกกอนะโตไวใบเขียวเนาะได้ สิบห้า ไร่เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปลูกค้าสูตรนี้นะอีกเสมอเนาะครอบจักรวาลนะมุกได้หมดเนาะลูกค้า ทุกส่วนของพืชนะใช้ได้ สิบ ไร่เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ห้ายี่ห้าสามห้าลูกตัวนี้เนี่ยบำรุงทั้งดอกและผลนะ สามารถใช้ได้ สิบ ไร่เลยเนาะ แล้วก็ต่อไปลูกค้าคือสูตร สิบห้า ห้า สาม สอง ค่ะบำรุงได้หมดนะลูกค้านะทางต้นและผลลูกค้าสามารถใช้ได้ สิบ ไร่เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะ สิบสามศูนย์สี่หก นะลูกค้านะเปิดตาดอกเนาะใช้ได้ สิบห้า ไร่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายลูกค้า ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นั้นลงห่วงนะปุ๋ยหวานนี่เนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะคุ้มๆเลยนะคะ โอเคเนาะปักให้นะ กดมาได้เลยค่ะ